สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกันในเกม BleachBraveSouls ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครอย่างอินุเอะโอริฮิเมะนะครับก็เป็นตัวละครเวอร์ชั่น จากเทศกาลนะภาคนอกบทโอเรียมทอเนาะซึ่งตามเนื้อเรื่องภาคนอกบทเนี่ยเธอเป็นหนึ่ง ในเทพีนะครับอ่าก็เป็นหนึ่งในเทพีใครที่เล่นทันเนื้อเรื่องนี้ก็จะรู้เลยว่าเนื้อเรื่องโคตรกาวเลยครับสำหรับเนื้อเรื่องภาคนอกบทโอลิมทอเนี่ยนะครับก็เธอเป็นหนึ่งใน สี่นะครับเป็นหนึ่งในสี่เทพีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวละครเขาก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปดูในเรื่อง gameplay กัน อินุเอะโอริฮิเมะในเวอร์ชันนี้ก็แน่นอนเธอยังเป็นเผ่ามนุษย์เหมือนเดิมนะครับเป็นตัวละครธาตุสีฟ้าเป็นตัวละครตีระยะไกลหรือเรียกว่าตีสีฟ้านั่นเอง เป็นสายโจมตีปกตินะครับเขาออกแบบมาให้เล่นสายโจมตีปกติมากกว่า skill เพราะฉะนั้นเธอจะเน้นการโจมตีปกติเลยนะครับแล้วก็เป็นผู้สังหารยมทูตจะตียมทูตแรงขึ้นคัมภีร์ที่ผมแนะนำอันแรกเอาเป็นบวก เอ ที เค นะครับอันแรกเอาเป็นบวก เอ ที เค จะได้ตีแรงขึ้นหรือใครเอาไปเล่นสาย พี วี พี อยากจะเป็น เอาเป็นเลือดก็ได้นะครับก็ได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับอิโนเอะเอาไปลง พี วี พี ถ้าอยากเอาเธอไปลง พี วี พี จริงๆเนี่ยผมแนะนำมีคัมภีร์อย่างต่ำสัก สองถึงสาม น่าจะดีกว่านะครับเพราะอิโนเอะเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะไม่ได้คนไม่ใช่เป็นตัว concept จาก พี วี พี เท่าไหร่นะครับเพราะว่าลิงก์ของเธอเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเป็นลด cooldown skill เนาะซึ่งเอามาใช้กับท่ายืดท่าเสริมพลังนะครับถ้าเกิดเธอจะเป็นตัวละคร พี วี พี ได้เนี่ยผมอยากให้เขาเป็น ลิงก์ลดความเสียหายมากกว่าแต่นี้เป็นลด cooldown ผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้เอาลง พี วี พี เท่าไหร่ก็เป็นตัวละครทางเลือกได้นะครับไม่ใช่ว่าลงไม่ได้เลยนะมันก็ลงได้นะครับแต่ ผมไม่ได้แนะนำมากเพราะมันมีตัวละคร พี วี พี ที่ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตามที่บอกคัมภีร์อันแรกเอาเป็นบวก เอ ที เค อันที่สองเอาเป็น critical ก็ได้หรือเอาเป็นเลือดก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ที่เราอยากได้ถ้าเกิดอยากเป็นผสม พี วี พี ไปหน่อยก็ ใส่เป็นเลือดแต่ถ้าเกิดอยากเอาไปเล่นแค่ พี วี อี อย่างเดียวอย่างผมเนี่ยถ้าผมได้คัมภีร์อันที่สองมาเนี่ยผมก็เล่นแค่ พี วี อี อย่างเดียวผมก็จะเอาเป็น critical นะครับ ต่อไปนะครับอุปกรณ์ที่ผมแนะนำเนาะอันนี้ผมเล่นใน พี วี อี เนาะผมก็จะใส่เป็นแบบบวก Attack ให้หมดซึ่ง ไอ สนับมือเนี่ยเออ ผมได้เป็นเลือดเพราะว่าผมไม่มีออฟนะครับผมมีไอเนี้ยห้าอันออก defense หนึ่งอันออกเลือดสี่อันเลยนะครับไม่มี เอ ที เค เลยแล้วก็ของอย่างอื่นอันนี้ผมยังไม่ full นะครับเป็นพลังโจมตีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำให้หา พลังโจมตีเยอะๆจะดีที่สุดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย auto ได้ด้วยนะครับอ่าตัวนี้มันเก่งนะครับอิโนเวตัวนี้เก่งใช้ได้เลย ลิงก์นะครับลิงก์ที่ผมแนะนำนะครับตอนนี้ผมไม่มีเรื่องของน้ำหอมผมก็จะใส่เป็นลุง ซันเงสึเหมือนเดิมนะครับสามตัวเพราะเขาเนี่ยได้ลดความเสียหายจากการได้รับ damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะใส่ไปสามตัวด้วยกันเนี่ยก็ได้ไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแล้วก็มีบวก ความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ไปสามก็เป็น เจ็ดสิบห้า ซึ่งสูงเอามากๆเลย มาต่อไปมาดูในเรื่องของคุณสมบัติท่าโจมตีกัน skill หนึ่ง สามและโจมตีปกติของอินุเอะเนี่ยจะมีโอกาสนะครับโอกาสเฉยๆนะที่ทำให้อีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ได้นะครับส่วนถ้าไม่ตายอีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแผลฉกรรจ์เนี่ยมันคือไฟไหม้อัปเกรดนะครับคนที่ติดแผลฉกรรจ์เนี่ยจะลดเลือดตลอดเวลาและก็จะโดนใบไม่สามารถออก skill และก็ถ้าไม่ตายได้เป็นในระยะเวลาหนึ่งประมาณ สามถึงห้า หก วินะครับถ้าจำไม่ผิดนะผมจำไม่ค่อยได้ว่าเวลาประมาณไหนนะครับผมไม่ค่อยได้จำเรื่อง เวลานี้เท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับส่วนท่าสองแน่นอนเป็นท่า buff นะครับตามที่ผมบอกไว้ว่าเอามาใช้กับ ลิงก์ของตัวเธอนะครับ ต่อไปนะครับ ability ที่เขาได้รับเนี่ย ถ้าแบบดั้งเดิมเลยนะครับเขาจะได้บวกความเสียหายโจมตีปกติอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ได้จากอุปกรณ์และก็ลิงก์นะครับแล้วก็มี ability ความเสียหายของ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าตัวเธอเนี่ย อินโนเอะตัวนี้เอามาไปเล่นสายตีปกติใส่แชปปี้กระต่ายไปก็บอดแล้วสำหรับค่า เอส พี ค่า skill ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มฮิตโจมตีปกตินะครับโจมตีหนึ่งครั้งเป็นสองครั้งนะครับและเมื่ออีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ติดเพิ่มไปอีกสองวินาทีและเมื่ออีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์อีกเนี่ยเราจะทำ damage ได้แรงขึ้นด้วยสำหรับตัวละครที่ติดแผลฉกรรจ์อยู่นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติ skill ถ้าไม่ตายอีกฝ่ายก็จะโดนแรงขึ้นไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ability นี้ยืดท่าเสริมพลังก็แน่นอนเอามาใช้กับท่าสองนะครับท่าสองเนี่ยจะอยู่ได้นานขึ้น buff ได้นานขึ้นนะครับหลบฉุกเฉินบวกอีกหนึ่งนะครับสามารถหลบได้ทั้งหมดสองรอบแล้วก็มี super armor ที่โดนตีไม่ชะงักไม่ล้มนั่นเอง มาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ gameplay กันนะครับว่าอิโนเอะตัวนี้จะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งผมไม่เคยเอาเธอไปเล่นเลยนะครับ เคยเอาไปแต่ลงในดันกิวเนาะซึ่งดันกิวเนี่ยผมเอาเขาไปเป็นผู้ช่วยไปเป็น bot นะครับไม่ได้เอามาบังคับเอง ครั้งนี้ก็ดับน้ำหอมเพิ่มสองเท่าด้วยนะครับผมจะ เอาอุโนะฮานะ เลสึมาใส่ด้วยนะครับอุโนะฮานะจากเทศกาลซัมเมอร์นั่นแหละ อยู่ไหนเอ่ยนี่ เอามาดับน้ำหอมเพิ่มนะครับ ป่ะอุ๊ยผมลืมเอาเพื่อนออก ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร ลืมเอาเพื่อนออกนะครับไปใช้เพื่อนไปด้วยเมื่อกี้ ก็ไม่ได้ดูความแรงถ้าไม่ตายของเธออยู่แล้วเพราะว่า ใส่แชปปี้กระต่ายมาเนาะมันทำให้ถ้าไม่ตายออก damage ได้กระจึงเดียวนะครับเกี่ยวกับพวก skill เนี่ย ไม่แรงเลย มาเดี๋ยวเรามาดู gameplay ของเขากันนะครับตัวนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับเน้นโจมตีปกติไม่ใส่ skill เนาะใส่แค่ท่าสอง มา โอ้โหวิ่งเร็วเกิน ตี ทีเดียวก็ ตายหมดแล้วนะครับ <laughs> เสียดายนะครับเขาไม่มียกเลิกการ์ดเพราะฉะนั้นก็เก็บ skill เอาไว้ตีตัวที่มันการ์ดเราเนาะท่าสอง buff นะครับ เออ ผมมองว่าตัวนี้เนี่ย skill ออกแบบมาค่อนข้างดีนะ skill เนี่ย ระยะนี่ค่อนข้างดีเลยแต่เขาไม่ได้เน้น skill นะเขาเป็นสายโจมตีปกติ ดูท่าสามบ้าง อ่าทั้งจ่อนะครับแต่ว่าไม่มี damage <laughs> นอกจากคุณจะเล่นไฮบริดนะครับไฮบริดนี้แนะนำคุณต้อง คุณต้องใจป๋าหน่อยเนาะคุณต้องแบบ up หาฟาร์มคัมภีร์เยอะๆให้เขาหน่อยนะครับถ้าคุณไม่ได้ฟาร์มคัมภีร์ให้เขาเลยเนี่ยไปเล่นไฮบริด มันจะ มันจะไม่สุดมันจะแบบ ไม่ไปสักทางนะครับถ้าคุณ up ให้เขาไม่สุดเนี่ยมันจะไม่ไปสักทางเลยถ้าคุณจะเล่นไฮบริดเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะ up ให้เขาเยอะๆหน่อย ในการที่จะเล่นไฮบริด มันจะได้ไปเป็นแนวทางของเขาถูกนะครับ นี่ก็เล่นง่ายมากเลยนะครับแค่กด skill แล้วก็ตีธรรมดา เนี่ยใครการ์ดก็กด skill ใส่นะครับแล้วก็ตีธรรมดาแบบนี้ อ่า ใช้ได้นะครับเก่งอยู่เก่งเก่งใช้ได้เลยนะครับนี่ไม่มีเรื่องน้ำหอมหรือคัมภีร์เลยนะนี่เห็นไหมตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับใครที่ full อันนี้นี่ก็ง่ายๆเลยนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดู auto กันบ้างนะว่า auto ได้หรือเปล่า โอ้ย นี่ ก็ auto วันนี้เลยจริงๆ auto ได้ครับ auto ง่ายมากเลยและยิ่งน้ำหอมสัปดาห์นี้นะครับมันไม่มีบ่อพิษบ่อไฟบ่อช็อตไม่มีบ่ออะไรเลยเล่นง่ายมากเห็นไหม เอาเจอบอสแล้วเหรอ เร็วเลย เอามาตีอย่างเดียวเลย มาเดี๋ยวมาดูความสวยงามของถ้าไม่ตายเขาบ้างนะครับ รีบใช้ก่อนเบลคุยาค่า
いくよ。ロクシクリッカ大戦乱舞。
เรียบร้อยนะครับ ไม่มีความแรงนะครับ อีกฝ่ายโดนใบ้ด้วยนะครับจะไม่สามารถออก skill ได้เพราะเขาติดแผลฉกรรจ์ ก็ ประมาณนี้อิโนเอะนะครับเล่นง่ายมาก แค่ตีเฉยๆนะครับอ่าแค่ตีเฉยๆเลยเป็นตัวละครตีปกติ ใครที่ไม่มีสีฟ้า auto เนี่ยก็เอาตัวเธอไป auto ได้นะครับค่อนข้างดีเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับสำหรับอิโนเอะโอริฮิเมะร่าง ภาคนอกบทนะก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ สายตีปกติที่เก่งผมมองว่าตัวละครตีปกติเนี่ยที่ตีระยะไกลในยุคใหม่ๆยุคหลังๆเนี่ย ทำมาได้ดีแทบหมดเลยนะครับอิโนเอะตัวนี้เสียดายแค่ยกเลิกการ์ดเขาไม่มีถ้าเขามียกเลิกการ์ดด้วยเนี่ยตัวนี้จะ เก่งขึ้นกว่านี้มากเลยนะครับไอ้นี้ก็เสียดายตรงเรื่องยกเลิกการ์ดเฉยๆนะครับ
宿るむっつの精霊の力、見せてあげる。
ก็โดยรวมนะครับเธอเก่ง เอาเรื่องอยู่นะครับเก่งใช้ได้เลยสำหรับอิโนเอะตัวนี้นะครับความเก่งของเนี่ยคือเจ๋งเลยนะครับแนะนำเอามาเล่นสาย พี วี อี มากกว่า พี วี พี เนาะใครอยากเล่น พี วี พี ก็ ผมมองว่าต้องมีตัวเขาเยอะกว่าหนึ่งตัวนะครับประมาณสักสองตัวเอาเป็นเลือด กับ เอ ที เค ก็ดีนะครับให้เขาไปตีฟรีก็ได้เนาะเพราะว่าตัวนี้ตีระยะไกลก็ เน้นในเรื่องตีฟรีเนาะแต่ถ้าเกิดอยากตีฟรีสุดๆเลยไปใส่คินิคอนก็ได้แต่มันเป็นตัวละครตีฟรีตัวอื่นที่เก่งกว่านะครับก็จะมีพวกโทคินาดะ แล้วก็มาสกิเนาะที่ตีฟรีใน พี วี พี โหดๆนะครับอิโนเอะตัวนี้ถามว่าเก่งไหมก็ตามที่บอกนะว่าเก่งนะครับแต่ว่าใน พี วี พี ก็ตามที่บอกว่ามันยังไม่ ยังไม่ใช่แนวทางของเธอมากเท่าไหร่เนาะก็สามารถเอาไปใช้ทดแทนได้สำหรับคนที่ไม่มีตัวละคร พี วี พี นะครับก็ดูดีกว่าสาย skill แล้วกันนะครับถ้าเกิดเอาไปเล่นใน พี วี พี เนาะสำหรับอิโนเอะตัวนี้ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะขอบคุณมากจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่สนับสนุนคนที่ donate ให้ผมด้วยนะครับและใครที่อยากจะสนับสนุนอยากจะ donate ผมก็ donate เข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันดีๆด้วยนะครับตอนนี้ก็โควิดระบาดหนักนะครับตามที่เคยบอกไปเนาะก็ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับไม่มีใครสามารถช่วยเราได้อะไรในตอนนี้นะครับต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะครับ ก็ไว้พบใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ